ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับผมนะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตัวของ blue archive เซิร์ฟ global นั้นจะนำน้องอิซุนะเข้ามาพร้อมกับอีเวนต์ชมดอกซากุระนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครของอิซุนะกันแบบสั้นๆละกันนะครับนะว่าตัวของน้องนั้นมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็น่าเปิดมากน้อยเพียงใดนะครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับตัวของน้องอิซุนะเนี่ยนะครับเป็นตัวกองหน้านะครับผม ซึ่งจะเหมาะเล่นใน map เมืองนะครับ น้องจะไม่ชอบ map ใน อาคารมากที่สุดนะครับผมนะส่วน map ธรรมชาติก็จะเฉยๆนะครับ ตัวของน้องเนี่ยจะมีความสามารถในการ burst damage ที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาจากการที่น้องเนี่ยได้โจมตีครบ 6 ครั้งก่อนนะครับผม โดย skill กดใช้ของน้องหรือ skill EX นั้นนะครับจะเป็นการเลือกตำแหน่งที่น้องจะ warp ไปนะครับนะแล้วก็จะทำให้เพิ่มความเร็วในการโจมตีตามเลเวลด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอัพอยู่ที่เลเวล3ก็อยู่ที่ 39.7%นะครับผมนะและแน่นอนละครับว่าหลังจากที่โจมตีเร็วขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ตีครบ 6 ครั้งได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดครบ 6 ครั้งนะครับน้องจะทำการปาระเบิดที่มีความแรงสูงมากเลยนะครับผมนะอย่างตอนนี้เลเวล8ก็จะอยู่ที่ 733%นะครับผมซึ่ง skill นี้ถือว่าเป็น key ของน้องเลยก็ว่าได้นะครับโดยรวมแล้วก็คือ skill EX ของน้องนั้นจะไม่ได้ทำ damage โดยตรงนะครับแต่จะเป็น skill ที่ 2 ของน้องนะครับที่เอาไว้ใช้หากินนะฮะเพราะฉะนั้น skill ที่เราจะอัพนำก็คือ skill ปาระเบิดของน้องนะครับส่วน skill EX นั้นทิ้งไว้ที่ 3 ก็พอแล้วนะครับผมและต่อมาก็คือจะมี skill ที่ 3 กับ skill ที่ 4 นะครับ skill ที่3นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ ความแรง cri นะครับผมซึ่งถ้าเกิดยิ่งอัพเยอะความแรง cri ก็จะมากขึ้นนะครับก็จะมีผลตอนปาระเบิดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่ 4 หรือ sub skill นั้นก็คือเวลาที่ใช้ EX skill จะเพิ่มพลังโจมตีของน้องนะครับนะก็โดยสตาร์ทจากเลเวล1ก็คือจะเป็นประมาณ 20.1 นะครับตอนนี้ก็ค้างไว้ที่เลเวล4ก็เลยเป็น 26.2 นะครับผมโดยรวมแล้วนะครับนะตัวของน้องนะมีความสามารถในการ ต่อสู้กับตัวของ raid boss สูงมากนะครับผมและยิ่งเซิร์ฟ global เนี่ยได้นำตัวน้องอิสนาเข้ามาพร้อมกับตัวของ raid boss ฟ้าเนี่ยก็ถือว่า เป็นเรื่องของการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะครับผมนะถือได้ว่าเป็นการ บังคับเปิดนะครับนะนิดหนึ่งนะผมถือว่านิดหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวของ Nexon นะครับนะพยายามที่จะให้เราเปิดน้องอิสนะนะครับถือว่าเป็นตัวตบ raid boss ฟ้าอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับแล้วตอนนี้ตัวละครกระสุนฟ้านั้นมันไม่ได้มีให้เลือกมากมายนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้น้องอิซุนะนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะต้องไปใช้สายเหลืองทดแทนนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณ ID เนี่ยยังเลเวลน้อยอุปกรณ์ยังเลเวลไม่เยอะเนี่ยก็จะใช้งานได้ยากนะครับนะในการต่อสู้กับตัวของ raid boss ตัวนี้นะครับผมแน่นอนแล้วครับว่ามันมีหลายตัวที่สามารถสู้ได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเลเวลเราไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัว ฟ้าทดแทนได้นะครับผมนะเพราะว่ามันจะสามารถ burst damage ได้เยอะกว่าเอาสายเหลืองไปโจมตีนั่นเอง ในส่วนของอุปกรณ์น้องนะครับผมนะก็จะมีอยู่ 3 อุปกรณ์นะครับผมก็คือถุงมือปิ่นปักผมแล้วก็นาฬิกานะครับตัวของถุงมือเนี่ยตอนนี้ก็คือในเซิร์ฟ JP เนี่ยมันมีถึง tier 6แล้วนะครับผมนะก็จะมีเพิ่ม ความแรงในการโจมตีนะครับมีเพิ่มความแรง cri นะฮะแล้วก็มีเพิ่มค่า stat ที่จำเป็นสำหรับตัวกองหน้านะครับอย่างเช่น Max HP การต้านทาน CC แล้วก็รวมถึงความแม่นยำด้วยนะครับผมทั้งหมดก็มีอยู่ 3 อย่างนี้นะครับนะตัวของอิซุนะนี่ถ้าให้ถามว่าจำเป็นต้องเปิดไหมนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต้องเปิดนะครับนะยิ่งเซิร์ฟ global เนี่ยยิ่งเอามาตรงกับ raid boss ฟ้าด้วยเนี่ยก็คือความ จำเป็นที่จะต้องเปิดเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับผมตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตัวของ raid boss ฟ้าคราวนี้เนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของ beta หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิด beta เนี่ยก็คือหมายความว่าเรานั้นจะไม่มีการจัดอันดับนะครับของการไต่ raid boss ซึ่งก็หมายความว่าเราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ เราจะเล่นได้แค่อันดับต่ำๆอย่างนี้ก็พอนะครับ เพราะยังไงเราก็ได้เพชรเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดจาก beta แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากได้top หมื่นเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องเอาทีมฟ้าล้วนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้อิซุนะเนี่ย คุณก็จะสามารถทำทีมกระสุนฟ้าล้วนได้นะครับ นั่นก็คือตัวของอิซุนะ ตัวของฮารุนะ คิเซะ แล้วก็อาซึนะนะครับผม แต่ทางกลับกันเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณจะปั้นอีก 2 ตัวหรือก็คือตัวของจิเซะกับตัวของอาซึนะมาเล่นเนี่ยคุณก็อย่าลืมอัพดาวน้องๆด้วยแล้วกันนะครับนะไม่งั้น damage มันอาจจะไม่พอ ถ้ายิ่งโหมด hardcore ด้วยนี่ก็คือบอกเลยว่า ถือว่าหินอยู่ครับสำหรับมือใหม่นะเพราะว่าตอนนี้ผมดูแล้วหลายคนนี่ very hard ก็กระอักเลือดแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้อิซุนะมาเนี่ยก็จะทำให้เล่นคอนเทนต์อันนี้ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่ปั้นตัวละครกระสุนฟ้าเอาไว้เยอะๆก็จะเล่นง่ายขึ้นอีกเช่นกัน ส่วนใครที่ไม่มีก็จะมีตัวของมากิกับตัวของปีน่านะครับนะที่สามารถที่จะสู้กับ raid boss ตัวนี้ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็น raid boss เป้าเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครประเภทตั้งป้อมกระสุนเหลืองก็สามารถใช้แทนได้เช่นกัน นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ การตลาดของ Nexon นะครับผมนะที่มีการสับเปลี่ยนตู้นะครับทำให้ผู้เล่นนั้นไม่สามารถที่จะเดาได้ว่าตู้ในอนาคตนั้นมันจะมีอะไรบ้างเข้ามานะครับนะตู้ที่จะมา pick up คู่กันกับตู้ของอิซุนะนี่เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นตู้อะไรนะครับผมซึ่งใครที่วางแผนจะดองเพชรเพื่อที่จะหวังรอในอนาคตนะครับว่าจะมีตัว limit ตัวนู้นตัวนี้มานี่ก็อาจจะต้องคิดดูให้ดีๆนะครับนะการจะตามคอนเทนต์ของเกมที่บริหารโดยเซิร์ฟ ของ Nexon เนี่ยนะครับนะมันยากมากนะครับผมนะอย่างที่รู้กันครับว่าเขาจะพยายาม รัด patch นะครับแล้วก็อัดตู้ตัวละครเข้ามาทีละ 2 ตู้เอามาเยอะๆเอามาทีๆนะครับเพื่อให้ ผู้เล่นเนี่ยได้พยายามที่จะต้องเติมครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหวังจาก เพชรฟาร์มนะไม่ว่าจะมาจาก PVP หรือจากเนื้อเรื่องก็ดีเนี่ยผมคิดว่าไม่พอครับเพราะว่าอย่าลืมว่าใช่ว่าคุณจะเปิดตัวละคร3ดาวได้ทุกๆ 10-20 โลนะครับผมก็จะต้องมีค่าความเกลืออยู่ในนั้นด้วยนะฮะก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดกาชานะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมนะขอให้โชคดีกับการเปิด ตู้น้องอิสนะที่จะมาวันที่ 29 นี้นะครับผมนะขอพลังแห่งเทพเกลือจงสถิตอยู่กับท่านนะครับไปแล้วครับเป้า
あ、主殿、主殿、今の見ましたか？鯉が水面で跳ねていましたよ。あ、そうですね。落ち着いて、イズナ。精神を落ち着けて。はい、楽しいです。こんなにも楽しいのはやはり大好きな主殿と一緒だからでしょうか。今日のこの日は、イズナにとってきっと一生の思い出になります。はい、主殿。ふつか者ではありますが、これからもイズナをよろしくお願いいたします。 <laughs>